อ้าวไม่รู้เหรอ
แล้วผมเป็นฐานะอะไรได้ครับ
What happened
คนนอก
เป็นเมียเป็นเมีย
เป็นเมียครับ
เป็นคนนอก
ใจหรือเปล่า
ผมขอเป็นเมียครับ
ถอยไปถอยไป
ผมขอเป็นเมีย
พี่โจ
ผมขอเป็นเมียครับ
พี่โจมาตรงนี้
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โจมายืน
จับได้จับดี พอกูไม่ขึ้นกล้องแล้วโอ้โหเป็นหลุดเป็นหลุด ว่าไง
นะฮะ
ที่หน้าโรงพยาบาลพี่
อ๋อโรงพยาบาลใช่ป่ะโอเค
อ่าโอเค พี่แลน
ครับพี่
ไอ้อะ พอไม่ขึ้นกล้องเมื่อวานนะหลุดได้หลุดดีนะไอ้แค่พอขึ้นกล้องเท่านั้นแหละไอ้เหี้ย
เออ เมื่อวานพี่ไม่โดนเลยนะเว้ย
เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวขวาพี่โตกูงงว่ะ
หืม
จริง ไอ้เหี้ยเขาเขาไม่เขาไม่ขับตามลงพี่นะเว้ยแต่เขาขับเลี้ยวขวาผมอะปั๊ม
พี่โดน พี่โดนชน
เลยครับฮะ
วุบ เลี้ยวดังปึ๊ดเลยพูดอะไรขึ้น
ดีแลนด์สวัสดีครับ
เอ้ยขอกล่องซ่อมไปดิขอกล่องซ่อมติดตัวดิ
พี่เป่าอะไรเอา
เออกระเป๋าหนึ่งครับ
โอ้โหกระเป๋าหนึ่งเลยเหรอ
โอ้เลขหนึ่งเลยเหรอเลขหนึ่งเลยเหรอพี่โต
นิดนึง นิดนึง
ใช่ใช่นิดนึงนิดนึงนิดนึง
โว้ว พี่เนี่ยอาบน้ำยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับกินข้าวยังเราอ่ะ
อยู่
ยังเลยครับยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ
หาอะไรกินด้วยนะ
อ่า
What happened
หมอ
ช่วย
ไม่เห็น
มองหมอ
ช่วยผมด้วยครับ
ถามหนูบ้างอะ
หมอมองระวังโดนแบล็คลิสต์พี่
ใช่เหรอเออ
มันไม่เห็นถามหนูบ้าง
ถามอะไรอ่ะ
ไม่เห็นถามหนูบ้างว่ากินข้าวหรือยัง
กินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยัง
กินแล้วค่ะ
อ่ากินกับอะไร
กินกับก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อ๋อก่อนพร้อมกัน
โอ้โห
หนังตัวดี
นั่น
พี่นั่นแหละนางตัวดี
นั่นน่ะเอาอีกแล้วว่าเอาอีกแล้วว่าเอาอีกแล้วว่าดูดิ
ไป
นั่น
พี่โนเนียช่วยด้วยพี่โนเนียช่วยด้วย
ไกลๆจากพี่ชายของฉัน
นั่น
เอ้ยพี่บอสบอสนอนนานแปลก
บอกกูอยู่บ่ หลับบ่
ๆกินข้าวอ๋อน่าจะกินข้าวพี่ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นเต็มปากเต็มคำอยู่ ไอ้บอสกินข้าวไหม
พี่รักพี่รักลงมานี่พี่รักมาหาพี่เมียของเขาเลย
อะไรอะไร
หัสบี
แต่ให้พี่หัสบีมาอยู่ใกล้
หัสบี หัสบีคืออะไรวะ
หัสบี
หัสบี
หัสบีคือ
ตอนหัด
หัสดีเถอะตอนเนี้ยหัสดีแล้วกัน
หัดสเดิมรวมกับซูบี้ไงพี่
เป็นหัสบีเหรอ
ใช่
เอาฟิวชั่นกันเหรอไอ้เหี้ยแล้วใครตายวะน่ะ
ฟิวชั่นกัน
นั่น และหม่องมาเย็ดแค่
เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีหมอสวัสดีครับ
ไม่มีให้อะไรอ่ะ
โดนทำร้าย
อ๋อไม่ได้ทำ
เอ้ยเหมือนเดิมรวมรักสยามชิบหายกูจะปั่นสอนอวันเนี้ยหงุดหงิด
เออ
จริงตำรวจมันชน
อุ้ย
รอบอสก่อน
พี่โตตุ
เชี่ย
รอบอส
ยแล้วมันบอกว่าไม่ได้ชนเมื่อกี้หนูหนู
มันเดือดมากเลยอะ
เรียบเหรอ
บอกว่าไม่ได้ชน
ตำรวจเรียบเหรอได้เลย
ใช่
ได้เลย
ตำรวจตึงอ่ะตำรวจตึง
ได้เลย
เกีย ตำรวจมันพี่โตบอกว่าให้ใส่บินที่ตำรวจมันถามว่าใส่ที่ผมทำไมผมไม่ได้ชนซูบี้ชนเอ้า
นั่น
เอ้ามันโทษหนูเมื่อกี้หนูไป
นั่นแน่
ยังไง
บอกมันแล้วแบบ
เคสไปเคสเคสไปไม่รู้พี่พี่ไม่รู้เรื่อง
อะยังไงอะ
ปกติพี่
<laughs>
แม่แม่โตพี่โตพี่โตกับหนูเมื่อกี้ที่หนูบัมรถ
พี่พี่ปกติเลย
ตำรวจไง
โอ้ยคุณก็บัมแม่งโหดชิบหายตอนแรกนึกว่าไอ้
ไปพี่บอสมา
เอ้าก็จะเอาพี่ก็จะเอาพี่โตมาไงจะให้พี่โตขึ้นรถไง
เหนือเนี่ย โหแบบโคตรเดือดเลยพี่ดูอะอาเธอร์แบบเดือดเวอร์
ไม่คือในตัวพี่มีแค่กัญชงห้าใบ
<laughs> มาโคตรเยอะ
พี่ไม่ได้อุ้มเอ๋อฮัลโหล
ไอ้เหี้ยผมว่าแม่งเคสเอ๋ออะเมื่อกี้
ไม่หนูก็คิดว่าแบบห้าใบมันห้าสิบนาทีหนูก็บัมแม่งเลยละกันเอาพี่กูขึ้นรถมาก่อน
ยังโหดอ่ะ
ไม่พี่มีอันเจลอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไปบอสมาละ
หมูปะ ลูกหมูได้ยังอ่ะ
และลูกกูมา นั่น
ลูกเหนือ
เดี๋ยวให้พวกเหนือกับ
เหนือเป็นลูกพี่เนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ้าวไม่รู้เหรอ
แล้วผมเป็นฐานะอะไรได้ครับ
What
เป็น
คนนอก
happened
เมียเป็นเมีย
เป็น
คนรู้
เป็น
เมียครับ
ใจหรือ
คนนอก
ผมขอเป็น
เปล่า
ถอยไป
เมียครับ
ผมขอเป็นเมีย
ถอยไป พี่โจ
ผมขอเป็นเมียครับ
พี่โจมาตรงนี้
ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย
โจมายืนกันซีนไว้
ม้าม้าหัดได้ไหมครับม้าหัด
ไอเนี้ยมึง
เดี๋ยวลองเล่นมุก
หมาหัด
มึงก็
โจดสิ
เอ๊ะ
ม้าหัดครับ
ไอเนี้ยมึงก็ยอมยอมน้องไป
ไม
อ่ะได้
่ พี่โตอย่ามาชง
ได้ What happened
พี่โจมาเล่นมุกโจทย์ใหม่เอาประทับใจ
มุกจดอะไรเดีย
มุด
เอาความเอาความจริงเองก็ชอบน้องมันอยู่แล้วเองจะไปซีเรียสอะไรวะโน
เอ้ย
นั่น
เนีย
อืม
ใช่เหรอ
ผมจะเรียกพี่โนเนียว่าป้าครับ
ไม่
อืม
ป้า
นั่นนั่น
เออโนเนียมึงก็มึง
พี่โนเนียพี่โนเนียโอ๊ย
ไม่
เรียกเรียกหัดว่าม้าเอาดิโนเนีย
ใช่ครับเรียกผมว่าม้าครับ
ม้าเหรอ ม้า
ไม
เอ
่
ว่าไงป้า
ไม่ไม่ no family
เอาเรียกโจคนดีว่าอะไรอ่ะ
ที่รัก
อุ้ย
เออเออเรียกที่รักดิเรียกที่รักเรียกที่รักดิเรียกที่รักดิ
หึ หึ
ไอ้เหี้ยทำไมช่วงนี้แอร์กูมันร้อนจังวะ
<laughs>
เฮ้ยแปลกๆว่ะ
หนุ่มจีบไม่พักเลยพี่
เอ้ยมึงเรียก มึงเรียกมึงเรียกโจคนดีที่รักดิดิ
ใช่เหรอ
ชอบแบบ
โนเนียดิ
ที่รัก
ถามถามชอบแบบ
สวัสดีครับ
เย
นั่นไอ้เหี้ยแค่ boxing อ่ะไอ้เหี้ย boxing เหรอ
เจ ด boxing เฉย
<laughs> ยังไงหันได้ป่ะ boxing อ่ะ
ป้า ป้ามาหิวข้าวอ่ะป้า
ไปไกลๆเลยตัวนี้
ป้า ป้า
Hi YouTube
ตามมาก็มา
ถามว่าชอบแบบไหนถ้าชอบทรงตี๋ๆก็เนี่ยก็ต้องฝั่งนี้แต่ชอบคมๆก็ฝั่งนี้
ชอบคมคม
ไม่ชอบแบบหื่นกามล่ะถ้าหื่นกามมาทางพี่นะน้อง
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ย
ชอบแบบ
What happened
สารยำมาทางผมแล้วกันอย่างนั้นเร็วซามอะเร็วซามอะมาดิ
ไอ้สัส ซาบเออซาบเหรอโอเค
เดี๋ยวซ้
ได้ถูก
เธอ เอ้ย
โอเคโอเคครับดิวครับ
ำเอาดิวเฉย
ฮะ ดิดิวเรื่องอะไรเนี่ยแล้วก็
ดิวครับ ผมจะเรียกพี่โนเนียว่าป้าแล้วต่อไปนี้ครับ
ไม่ มาเรียกพี่ฉันว่าป๊าพี่
อ่าอย่า
โอเค
โตเสียบมัน
อย่ามากันซีน
โอเคครับม้า
ป้ามาเหรอป้ามาเหรอ
โอเคครับ
ไม่เอาหนูไม่อยากมีพี่หัดเป็นญาติเพิ่มอีกคน
โอเคครับมา
อุ้ย
What happened
อย่ามาอย่ามาอยู่ใกล้อย่ามาอยู่ใกล้นะ
พี่โตเสียบพี่หัดเลยเมื่อวานพี่หัดเสียบหนู
ให้พี่เอาอะไรเสียบ
<laughs> อุ้ย
เอาปากฉลามเสียบ
โอ้ย โอ้ย
พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าเราต้องรีบมีนะคุณ
อุ้ยอุ้ย
จริงปากฉลามหนูตีติดเมื่อไหร่หนูจะเอาเลือดที่อาบปากฉลามหนู
อุ้ย
อ่ะแล้วบอสไปไหนอะครับป้า
ได้
ไม่
นู่นอยู่ฝั่งตรง
ไงครับ
แต่แต่พอดีน้องผมบอกว่าเมื่อวานพี่โจเขินโนเนียหนักเลยอะครับ
ข้าม โอ้ย
ใช่เหรอ
ผมผมผม
พี่โต
ใช่เห
ผมตื่น
ไปย้อน
รอจริงเหรอ
เต้นครับไม่ไม่
ดูเลยเขินจนหน้า
โจ
ไม่
โจ
แดงอ่ะ
ถนัดเล่นมุกครับ
โจคนดี
พี่เนีย
ผมผม
โอ้โหมีแต่คน
คุณคุณมีความรู้สึกดีๆให้โนเนียเหรอ
โอ้โห
เอาจริง
โอ้ย ก็คิมิโนโตะ
ตอนนี้ก็หน้าแดงอยู่ไปดูดิ
โอ้ยใจเย็น
อืม
ผมตื่นเต้นนะพี่โตผมตื่นเต้น
พี่ดีใจด้วยไหมน้อง
เรื่อง
เองมีแฟนแล้ว
ถามว่าชอบฝั่งไหนถามว่าชอบฝั่งไหนเนี่ยต่อไปก็เรียกพี่เนียที่รักได้แต่อย่าให้พี่หัดอย่าให้พี่หัดอยู่
ไม่ไม่
เอารถมาครับผมเอารถมา
ใกล้ขนาดนั้น
เอ้า
ไปรถผมนะ
ทำไมวะ
ไม่หมายถึงว่าหัดจะขับ
ไม่เดี๋ยวมาแย่งความรักของหนู
ครับว่าไงฮะ
เมื่อกี้ขับเองอะแต่ดีแลนไป
เย็ดเคให้ mini heart เหรอ
เดียวครับไปคนเดียว
เย็ดเค
ผมไปด้วยได้ไหม
ได้
ไอ้เหี้ยทำไมพวกเองมันใจเกเรกระจังไว้อะ
ใจเกเรเวอร์
เอาจริงเหรอหัด
ได้ไหมมารับผมที่สยาม
เอาจริงเหรอ
เย็ดเค
ขับรถผมไหมล่ะลองขับไหม
ไม่ไม่ดิลันอยากหัดขับไงแต่ดิลันไม่มั่นใจนะเว้ย
ชิวๆครับชิว
เฮ้ย เย็ดเค ให้เอาวะ
พี่ไปบอสนั่งรอแล้วพี่
ผมมีตึกหนึ่ง
บอกกูทำอะไรอ่ะ
ผมมีตึกให้ขึ้นอ่ะ
ได้เดี๋ยวไปรับ
พี่โตพี่โนเนีย
ตึกอะไรวะ
ตึกติ๊กต็อก
เฮ้ยตึกอะไรเฮ้ย
ไปไม่ได้
คืออะไรวะ
เปล่าเข้าใจเปล่า
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
ไปดิ
ไปดิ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 
พี่โต้ขับรถให้หน่อยพี่ มันมีกี่กองอ่ะ มอง
บอสกินข้าว
เราเรามีเยอะมากเลยนะ
ใช่เหรอ ไม่ไปเหรอ
ใช่บอสบอสกินข้าวก่อน
บอยไม่ไปเหรอ
ใช่บอสกินข้าวแป๊บนึง
ไปไปไปไหน
ไอ้บ่องพาไปตึก TikTok อะตึกไหนวะ เออไปดู TikTok เหรอ
อยู่ใกล้โอเคไหม
บอสไปปะเนี่ย มีข้าวเหรอ
เอาอะไรพี่กินข้าวอยู่
โอเค โอเค
เดี๋ยวผมมารับนะครับบอส
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
โทษครับ ขอโทษครับ ใครวะเจ็บเว้ยพี่กูเลย เฮ้ย ไหนวะ
แล้วมันไปไหนล่ะเนี่ย